และมาถึงช่วงนี้นะครับกับสาขาพาชิมนะครับแน่นอนเราก็อยู่ที่แม่ฮ่องสอนพร้อมกับเจ้าถิ่นนะครับนั่นคือพี่จรัญพงศ์ครับผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาแม่ฮ่องสอนครับมาแม่ฮ่องสอนครั้งนี้เราควรจะไปร้านไหนดีครับ
พี่จะพาไปร้านอาหารใบเฟิร์นนะครับที่นี่มีหลากหลายเมนูให้เลือกมีอาหารท้องถิ่นและอาหารไทยอร่อยทุกอย่างเลยครับ
งั้นไปที่ร้านกันครับ แล้วพี่พงศ์ก็พามาถึงร้านครับอาหารก็หลากหลายขนาดนี้แน่นอนครับเราก็ต้องมาคุยกับน้องใบเฟิร์นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับแม่วาดคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวั
ับ
ครับ
สดีค่ะผู้การ
แม่วาดครับผมนะครับอาหารน่ากินมากและเห็นบอกว่ามีบางเมนูหากินที่ไหนไม่ได้ในโลกที่นี่ที่เดียว
ค่ะ น้ำพริกซอยระยาค่ะ
ครับผม
ตั้งชื่อเพื่อจะไม่ได้ซ้ำกับน้ำพริกทั่วๆไปนะคะ
ชื่อเพราะมาก
<laughs> ค่ะ
รสชาติจะออกหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ
แล้วจานนู้น
เมนูนี้ชื่อว่าไก่ห่อใบเตยนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรพิเศษ
รสชาติจะนุ่มลิ้นมากเลยครับ
แล้วถ้าอยากสดคล่องคอ
ผักกาดจอซี่โครงหมูของโปรดของการเลยค่ะ
กระดูกหมูที่นุ่มร่อนในปากเลยนะครับผม
เมนูไฮไลท์ที่พี่พงศ์บอกว่าถ้าเอิร์ธมาร้านนี้ต้องกิน
ก็คืออุ๊บไก่นะครับเนื้อไก่นุ่มนะครับรสชาติเข้มข้นรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆคุณเอิร์ธต้องชอบแน่เลยครับผม
จริงๆคำว่าอุ๊บไก่มันคือไงครับแม่
ลักษณะการทำให้สุกโดยการผัดแล้วก็ปิดฝาเคี่ยวไปอ่อนๆเรื่อยๆแบบ slow cook อย่างเงี้ยค่ะช้าๆค่ะ
อ๋อพอเปรียบเทียบแบบนี้มันดูแบบว่าอินเตอร์เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ <laughs> เป็นไงคะ
หอมเครื่องเทศและไก่นุ่มอย่างแท้จริง
คือขมิ้นที่เป็นตัวที่ทำให้เกิดกลิ่นนะคะ
งั้นแอบถามดีกว่าทั้งขั้นตอนการทำและเคล็ดลับ
เคล็ดลับคือการตำเครื่องแกงเองเนี่ยค่ะตำให้ละเอียดแล้วก็ต้องมาหมักกับไก่ในส่วนหนึ่งนะคะหมักเสร็จแล้วก็เอาไปผัดกับน้ำมันแล้วก็ปรุงรสเค็มเพิ่มขึ้นคำว่าอุ๊บในส่วนมากเนี่ยจริงๆเบสเขาคือน้ำมันไม่ใช้กะทิ
พอเป็นคนไทยใหญ่เนอะเขาอยู่ในพื้นที่สูงอากาศเย็นก็อาจจะต้องเติมไขมันกับร่างกายซะหน่อย
ค่ะ ค่ะ ใช่
มาแม่ฮ่องสอนไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับร้านใบเฟิร์นอยู่กลางเมืองเลยนะครับและที่สำคัญมาเจอแม่วาดมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าที่มาจากรายการคาราวานสำราญใจกดไลค์กดแชร์เพจรายการและเพจร้านใบเฟิร์นแม่ฮ่องสอนเราจะลดค่าอาหาร 10% ส่วนลูกค้าที่ชำระผ่านบัตรเครดิตหรือ QR Code ของธนาคารกรุงเทพลดค่าอาหาร 5% ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ